พี่น้องครับหมออาร์มมีเรื่องอยากจะปรึกษากับขอคำแนะนำหน่อยนะครับคำถามก็คือว่าถ้าเราเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยนะแล้วเราไปมีกิ๊กแล้วเราแบบพากิ๊กพาแฟนไปคลินิกศัลยกรรมด้วยกันแต่ไม่ได้พากิ๊กไปทำนะคือเราไปทำเองคือเราไปทำปากทำตาหรืออะไรก็ได้ whatever นึกออกไหมแล้วเวลาที่เขาให้ใส่สถานะผู้ติดตามอะไรเงี้ย ผู้ติดตามคือคนที่มาด้วยกันอะไรเงี้ยคุณจะใส่ว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆจะใส่ว่าอะไรดีครับเพื่อนๆจะใส่ว่าน้องสาว เพื่อนๆจะใส่ว่าเพื่อน เพื่อนๆจะใส่ว่า กิ๊ก หรือเพื่อนๆจะใส่ว่าแบบเมียน้อยหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆจะใส่ว่าอะไรดีครับ เรื่องของเรื่องมันมาจากการที่เพื่อนผมที่คลินิกแห่งหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดเนาะแล้วคนไข้เนี่ยมาทำศัลยกรรม แล้วปรากฏว่าเขามากับผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมซึ่งอายุต่างกันแบบระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ใส่สถานะผู้ติดตามเนี่ยเขียนว่าเมียน้อย ผมก็ฟังเฮ้ยจริงเหรอวะเขาเขียนกันจริงเหรอเพื่อนบอกจริงมึงกูนั่งดูอ่านแบบละเอียดเลยมันก็คิดได้หลายแบบเนาะแบบแรกก็คือแบบถ้าเป็นผู้ชายแบบตอนสมัยผมวัยรุ่นเนาะผมแบบเฮ้ยพี่แม่งเจ๋งว่ะพี่แม่งกล้าว่ะพี่แม่งกล้าพิมพ์ว่ะนึกออกไหมแต่พอเราเริ่มแบบอยู่ในวัยแบบแบบวัยมีครอบครัวใช่ไหมผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอันนี้คือทำไมกล้าเขียนเนาะคือตอนที่เขียนเขาว่าเมียน้อยเนี่ยลงไปเนี่ย นึกถึงหน้าลูกไหมนึกถึงหน้าเมียหรือเปล่าเขาเขาต้อง คิดดีมากๆนะกว่าจะเขียนเพราะว่ามันคือการเหมือนเปิดเผยสถานะตัวเองอะให้กับคลินิกแห่งนั้นได้รู้ว่าว่าที่มาไม่ใช่เมียเนาะไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่น้องสาวด้วยแต่คือเมียน้อย ผมก็ คิดในใจนะว่าแบบเออถ้าเราเป็นภรรยาของเขานะเราก็คงแบบถ้าเรารู้แบบนี้มันเสียใจเนาะมันเสียใจส่วนตัวก็ไม่อยากจะไปเสือกเรื่องชาวบ้านนะนะแต่ว่าพอฟังแล้วเนี่ยมันมันเจ็บอะมันเจ็บเพราะว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับภรรยามาก่อนเกือบเกือบจะเลิกกันผมเกือบจะเลิกกับภรรยาเพราะเรื่องของผู้หญิงเนี่ยแหละเอออารมณ์แบบเราเป็นหมอผ่าตัดใช่ไหมเราแบบผ่าตัดแล้วเราแบบตอนนั้นแบบหาตังค์ได้เยอะเท่ไงตอนเมื่อก่อนผอมกว่านี้หน้าตาหล่อกว่านี้คือในคลิปนี้ดูหล่อแล้วนะของจริงเนี่ยหมอหล่อกว่านี้เยอะนะสมัยก่อนเอาจริงๆแล้วแบบสาวติดตึมเลยแล้วตอนนั้นแบบพราวไงมั่นใจเออก็เลยแบบไม่กลัวไงผมคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคือเหมือนเรากำลังได้ได้ใจอ่ะเหมือนได้ใจอ่ะเออแต่เอาจริงๆนะสุดท้ายนะก็ไม่มีใครที่แบบเข้าใจเราหรือแบบรู้ใจเราจริงๆเท่ากับภรรยาของเราหรอกไม่งั้นเราจะเลือกเขาทำไม ผมมาโชคดีผมมาโชคดีที่ ที่แบบกลับตัวได้กลับตัวได้ผมยังนั่งนึกภาพเลยนะว่าถ้าเราปล่อยตัวเองปล่อยตัวปล่อยใจไปแล้วก็แบบเตลิดเปิดเปิงทิ้งครอบครัวไปอย่างเงี้ยผมคงไม่มีวันนี้ไม่มีวันที่แบบมี บีพราวด์คลินิกไม่มีวันที่แบบได้ทำช่องหมออาร์มแล้วมากไปกว่านั้นครับถ้าคุณเป็นคนนั้นอยู่ที่ดูคลิปของผมนะ ผมอยากให้กลับมามองครอบครัวดีๆกลับมามองคนข้างๆดีๆกลับมามองคนที่แบบคุณบอกเขาในวันแต่งงานว่าคุณจะจูงมือจับมือกันไปจนแก่เฒ่าคำพูดอันนั้นน่ะ มันยังสำคัญกับคุณอยู่ไหมยังไงอ่ะมีผัวเดียวเมียเดียวมันดีกว่าอยู่แล้วครับอันนี้หมอสนับสนุนนะครับให้เรารักเดียวใจเดียวแล้วอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกเพราะ เขาคือของมีค่าที่สุดในชีวิตคุณ ผมพูดจริงๆแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณกำลังจะสูญเสียภรรยาหรือสูญเสียลูกไปจริงๆนะ คุณจะรู้เลยว่า คนเหล่านั้นนะคือคนที่สำคัญที่สุดของคุณ และที่ผ่านมามันแค่ฉาบฉวยจริงๆ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ได้เต็มที่เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนานหน่อยแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน ไม่ได้เกี่ยวกับศัลยกรรมนะครับ แต่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจไว้ใจ และให้อภัยให้เกียรติกัน ขอบคุณมากนะครับ